สวัสดีค่ะ OkPk17 Channel ค่ะ ตอนนี้นะคะกำลังอัพคลิปวิดีโอส่ง ShutterStock อยู่นะคะ ปกติจะใช้อัพผ่าน FileZilla นะคะ แต่ว่าวันนี้เชื่อมต่อกับ Shutterstock ไม่ได้เลยนะคะ ก็เลยจะลองอัพวิดีโอผ่านเว็บ Shutterstock โดยตรงดูนะคะ แต่ก็ไม่เคยได้นะคะ ซึ่งปกตินะคะเขาให้ส่งผ่าน FTP วันนี้นะคะก็เลยลองส่งภาพแล้วก็เอาไฟล์วิดีโอนะคะลากเข้าไปด้วยนะคะในเว็บ Shutterstock โดยตรงนี้นะคะ ปรากฏว่าไฟล์วิดีโอนะคะไม่สำเร็จค่ะในครั้งแรกนะคะที่ส่งพร้อมกับไฟล์ภาพปกตินะคะ แล้วก็เรายังไม่ถอดใจค่ะ ก็หันไปเชื่อมต่อ FileZilla กับ Shutterstock อีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็ไม่สำเร็จแต่ก็ยังไม่ถอดใจค่ะ ก็เลยลองลากไฟล์ MP4 ตัวนั้นนะลงไปอีกทีโดยลากไปเดี่ยวๆเลยนะคะ ก็ปรากฏว่าเอ้าทีนี้คือเขาเป็นผลสำเร็จนะคะ ก็มีปุ่มสีแดงขึ้นมาให้ทำในขั้นตอนถัดไป ซึ่งก็คือการใส่ keyword ได้ตามปกติค่ะ โอเคว่าแล้วนะคะ ก็ลองอีกสักคลิปหนึ่งแล้วกันนะคะเราส่งคลิปนะคะก็ต้องเช็คก่อนนะคะว่าความยาว 5-60 วินาทีหรือเปล่านะคะ แล้วก็คลิปมีเสียงไหม ก็คลิกขวานะคะ แล้วก็ดูที่ property แล้วก็ไปที่ detail และก็ช่องของ audio ถ้าไม่มีเสียงนะคะ ก็คือไม่มีตัวเลขนี้เราก็โอเค เราก็ส่งได้ค่ะ เดี๋ยวมาดูอันที่จะทดลองส่งนะคะ เป็นนามสกุลMOV นะคะโอเค ก็ลากลงไปเลยแล้วก็รอนะคะสรุปว่าอัปโหลดสำเร็จค่ะ ก็ถึงกับทำให้แปลกใจเลยนะคะว่า Shutterstock ทำให้อัปโหลดได้ตั้งแต่เมื่อไหร่ ก็ไม่ค่อยได้ส่งผลงานไปร่วมขายนะคะในตอนนี้ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ก็อ่านอยู่นะคะตรงที่เป็นการส่งไฟล์วิดีโอนะคะให้เป็นรูปแบบ MOV หรือว่า MP4 ก็อ่านอยู่นะคะ แต่ก็ไม่แน่ใจว่าใช่ในการที่จะให้อัปโหลดไฟล์ได้เลยหรือเปล่า ก็สรุปว่าคือเขาทำให้อัปโหลดผ่านช่องทางนี้ได้แล้วนะคะ